อีกเมนูนะคะ เป็นไข่ตุ๋น ใช้ไข่เบอร์2 3 ฟองนะคะ ใส่หมูสับเล็กน้อย แล้วก็ได้3ถ้วย ทานเป็นแบบต่อถ้วยต่อคนง่ายๆนะคะ พอดีเลย3ถ้วย เสร็จแล้วเราเอาไปนึ่งนะคะ ก็เอามาใส่ ต้นหอมหน่อยนึง โรยหน้าต้นหอมนะคะ แล้วก็ กระเทียมเจียว หอมๆ เท่านี้ก็ทานแบบทานเล่นเป็นซุปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพ อีกเมนูนะคะ ตอนนี้กำลังทอดปลาทูหอมๆอยู่ ปลาทูตัวอ้วนๆ ทอดปลาทูเสร็จแล้วทำพริกราดนะคะ แบบง่ายที่สุด เจียวกระเทียมก่อน เครื่องปรุงมี2อย่างค่ะ น้ำจิ้มไก่เลย แล้วก็ ซอส พริกนะคะ รสชาติไม่ต้องปรุงแล้วอร่อยแน่นอน เมนูมื้อสะดวกนะคะ ปลาทูราดพริก แบบไม่ถึง1นาทีได้ทาน หน้าตาดีอร่อยด้วยแน่นอนค่ะ ทอดไข่ทำไข่น้ำนะคะ ไข่น้ำแบบง่ายๆนะคะ ปรุงรสตามชอบเลย เสร็จแล้วเทใส่ชามเลยค่ะ ทานร้อนๆนะคะ อร่อยมาก ใส่กระเทียมเจียวลงไปหน่อย โรยผักชี สุดยอดแล้ว ผัดผักกาดขาวค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ใส่ซอสปรุงรสน้ำมันหอยนิดหน่อย ผักสลบแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทานผักง่ายๆ อร่อยมาก เสิร์ฟบัวลอย ฟักทองไข่หวาน หน้าตาดีมาก น่าอร่อยค่ะ ข้นๆ ลูกสาวอยากทานนะคะ ทำให้ อร่อยอร่อยเลย มีไข่ด้วย